สวย้องคนหุนดีเนะาบบะเจ็บปะเย็บคำ <laughs> บเยอะอยสุด 190, 000, ี่ยอมันสุดเรื่องเก่าสิบพันเนาะเดแต่ปลาตรงนี้นี่พันปานแต่ว่าเครื่องมันบบิยากบันไปเนมื่อนี้ก็กินเขาสวยโยงเฮียนมือสุดท้ายแล้วจีได้จากกันแล้ว แต่ว่าเข้ากับไปหากันเอาเนาะ <c oughs> ขอกินกันด้วยทุกคนเป็นคำใหญ่พูดก,กาศาไทยทุกคนเรื่องนี้ไม่จริงเลยใช่ไหมไปอ่ะสบายดีดิตอนฮาปสัสซุสองน้องตุ๊กสาวลวาวซัมเนอชแนลมื่อนี้กับน้องตุ๊กกับสิบไป,ปของเหยื่นเป็นมือสุดท้ายเล้วุกนเนาะเป็นมือสุดท้ายของพิบ <c oughs> <c oughs> อมทิปหรือว่าของคอร์สนั่นเองนะทุกคนคือน้องตุ๊กกาไรา้ห้าป,ะ,ปะการไปแล้วแต่ว่าเอกสารอของน้องตุ๊กคือยังโบราณนั่นเองนะทุกคนคือเป็นใบประกาศบอล่าพื้นแถมในคอร์ดไฮเนาะอ,อีกอาทิตย์หนึ่งมือนี้ก็เลยเป็นมือสุดถ่ายที่น้องตุ๊กตองในไปฮงเฮียนเนะทุกคนแต่ส่วนคลิปแฮ ใบประกาศท่านน้องตุ๊กจะมาลงหายไปวัยนี่เด้อทุกคนแต่มื้อนี่นะน้องตุ๊กก็ออกมาหนังถามมูออกมาหนังถามมูมาฮับแล้วก็ไปรงเรียนแล้วก็มือมือวันเสาร์บ่น้องตุ๊กอาจจะไปลองเวียกับมูเลาวทุกคนเนาะเพราะว่าอยากไปลองสีมือตัวเองที่แบบตัดมาเนาะทุกคนเฮียนยังไงให้เป็นสาวตัดเย็บกะนี่แหละ ทุกคนเรียนจบแล้วเ่าก็ต้องพึกงผลพลึกกะมือเฮาคือหลายๆเนาะทุกคนพึกการตัดพึกกันกก้นอา่ายิบเฮงหลายหรือแบบมีความสำนานหลายขึยย้นกะนี่ก็เป็นอีกสองทางหน,นึ่งเนอเ,นอเ,นอเนอดในชีวิตของตุกเนาะทุกคนที่แบบได้ฮับทื่นมาเฮียนเนาะทุกคนเนาะถึงว่าทื่นนี่จะบางอย่างอัด จะใกล้โตของตุ๊กไปหลายเนาะทุกคนพอเป็นเป็น,ปนอ่าเป็นทื่นนึ่งที่แบบว่าน้องตุ๊กบ,เค,บ,กบเคยนิบจักมาลุบเคยนิบจักมาเลยเนาะแต่ว่าเนื้ออดี้ฐานคือแม่พุดเป็นคนนิบมาก่อนแล้วกะ็เหมือนกนันแนะนําแล้วก็สอนเบื้องต้นมาให้เนาะแต่เวลาน้องตุ๊กมาเฮียนนี่มันมันจะเฮียนคลายๆแบบว่าอ่า เฮาฮิตแบบของฮเฮาเอะน,น,นะทุกคนเป็นสร้างเองเป็นสร้างแพทเทิร์นเองเฮียนเองเนาะทุกคนเนาะซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มุ่งหอกตุกมาฮับแล้วเนาะทุกคนเตี้ยวๆนี่ยังไงมาแล้วเหรอฉันรอเธอนานมากเลยนะ <c oughs> ดีนะที่ฉันใส่แมสกสบายดีเลยไหม <c oughs> <c oughs> ยังอายเหมือนเดิมเนาะเสียวของตงุีกเนาะทุกคน สาวปากัดดิ้งนั่นเองครับคุณเจิ้งลงต,งต,งตงุ๊กสิทธิออกไปก่อนนะคุณเก็บกระเป๋าเดินทางจ้าชีวิตคือการเดินทาง,ทางะฮะถุงเสื้อเสื้อแขนชีวิตคือการเดินทางเดินทางไปเรื่อย เพราะว่ายังบ่หูและการยังว่เจอเป้าไม้ที่แน่แน,น,น่นอนว้าเดี๋ยวล็อกห้องกันเด้อทายให้หน่อยซาวกาลีเลยแาหวอ่ะแจ็เอาไว้ไหนหรอ ีลพอไปหมดละไปหมดแล้วสายปัดนี่นะสวยไหมเอาไว้ให้คนอื่นยองแดเขียนกระจิบาสลีนกให้นกไปจีหนังจีหนังเมื่อวานนี้ดีไปกันเลย ไปตัดสิกนก็ให้ลูกค้าตัดขีนให้ลูกค้ากอนนะทุกคน Let's go ไปเลยจา้าไปเจอกันโยงเฮียนเด้อทุกคนว้นนี้เราจะไปเฮียนมือสุดถ่ายของคอเราเนาะทุกคนเนอ้ยคิดไปคิดมาล่ะแบบหายใจบนหั่วทอง เด้ออุ้ยมาเหียนมุสุทายเด้อทุกคนเอ้ยนี่นะเป็นอย่างเสียงต้องสูงเสีะมันมือสุดท้ายอ่ะดิเด้เด้อเด้อมือสุดท้ายแล้วสเปียนหน้าอึ้งแล้วเหียนยำเฟรดอ่ะเนาะดีนะ House out, house away, hoa danh nghi, kao mong sip mong. Kao mong Cặp nương. Chenny bóp, ui bóp. Sè ba. Lão mưa lạ. Mmh. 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 năn Mmh. Mm. Mmh. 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 Mm. Mmh. ทุกคนเขาวสวยของคนหุ่นดีนนเดน,น,ดนาะเสียบบ่กเจ๊ทำเยอะเลยกล้องสุดใจกลก้องมันมีสุด 190, นึ่งเก่าสิบพันเนาะแต่ปลาตัวนี้เยอะพันปลาแต่ว่าเครื่องมันบ่ยากควบปันไดมืด้อนี้ก็กินขา้าวสวยยงเฮียนมื้อสุดท้ายแล้วสิได้จากกันแล้ว แต่ว่าเข้ากับไปหากันเอาเนาะขอกินกอนด้วยทุกคนกินคำใหา่พูดพวกกา่ายน้ำตกนะเรื่องนี้ไม่จริงเลยใช่ไหมไปละ นีคือแบบออกมาละฝนตกในบรรยากาศขนาดเย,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 ย็นเย็นเย็นเย็นยะให้มูมไปส่งให้ผมนะ ถนนที่แบบมันเป็นทางหลวงให้เธอการจาราจรแบบติดขัดขนาดคนเพราะว่าเขตนี้ก็เป็นเขตชุกชนแน่มีนักเรียนมีห้องเรียนเนาะทุกคนเนาะมีบริษัทคนทางไลน์ทาหลายทางไลน์แล้วก็ให้เธอการจราจรเพีนี้ก็มีมีการจราจรการจราจรแบบติดขัดหลายเนาะทุกคนก็เลยเลยเกิดมีโครงการแบบโครงการเขตหัว เป็นคัวข่ะค้างหรืว่าสะพานลอยเป็นทางอะไรอย่างเงี้ยเนาะทุกคนแต่พวกหูว่าเป็นบริษัทไหนหรือว่าชื่นทางไหนมาคือเหลือเนาทุกคนแต่อันนี้เขาขอ้อมูลนบนในนอทนะุกคนเนาะน,นี่ก็ ทุกคนคบเจเด้คบใจเด้บายบายคบเจหลายๆคิ่มาส่งบ่อินกินน้ำก่อนมาไอยู่แท่ๆนี่อารมกานันค่ใยกายอยู่เจ้าก็เข้าใจพขอติ้กยเอารกันดนี้นเฮบยาย่ายมือนักพรมือสาวไปจอ โอเคทุกคนเดี๋ยวนี่น้องตุ๊กมาทองแล้วเด้อทุกคนเด้อกันี่ก็เป็นคลิปหนึ่งที่น้องตุ๊กพาทุกคนไปเฮียนในมือสุดถ่ายเนาะทุกคนของการเฮียนตัดยิบตนเองแล้วทุกคนก็เอาสินไปยิบแล้วก็เอากระโปงเอียงไปท้ายหูเนาะทุกคนท้ายหูกับเก็บว้เนาะทุกคนสุดลาตีที่น้องตุ๊กเคยตัดเสื้อไมเอียงนะทุกคนเก็บเก็บภาพ ไปแต่ว่าบริษาทคลิปไปให้ทุกคนเบิรงกกะจะมีสวงกินข่าน้ำกันเนาะก็บางคนเขากับบอมาละเพราะว่าเป็นอาทิตย์สุดท้ายที่อาจารย์แถมให้นะคุณบางคนกะคือบางคนเป็นมูของตัวก,กะมาเนาะกะมึอน,นีก่ก็กินข่าซุ้มกันกินข่าซุ้มกันน้อยหนงจะเห็นกินพันปาลาทะเลแต่ว่าบุกกาทายเนาะเพราะว่ากินพันปลาจะ คำไงเลาะทุกคนคำไงแล้วก็ตาสวดเะนะเออกระยานผู้สาวอายน้องตุ๊กเลวกับบอกาสศท้ายป็นไหเนาะทุกคนเนาะอืมัณะปกติเนี่ยแนวนี้มาหาน้องตุ๊กทุกมเงินตุ๊กท้ายคลิปแล้วก็กับบวทายน้องตุ๊กทะเลทุกคนเขินเขินอืมเขินเขินแต่สะพานลอยหันคือน้องตุ๊กมาสวงแรกๆน้องตุ๊กท้ายคลิปให้ทุกคนเบื้องหันคือแบบมัน มันเป็นอ่าส่วงที่แบบผื่นขุดหลุม,มน,นะขุดขุมมัน,นะแต่ว่ามาสองสามมือนี่กายจะเลี่แล้วเนาะทุกคนแล้วก็เป็นมาแหลกกรเป็นถนนน่ะแห้งแหลกที่จะมีสะภานรอยขามขามทางกันเองเนาะทุกคนส่วนคลิปนี้กะภาคทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องสาวลาสมเหนือดเด้อภาคทุกคนติดตามน้องตุ๊กเดส่วงนี้นะยอดวิวน้องตุก๊กกะ ตกลงหลายแล้วกะอ่าอีกอย่างหนึ่งก็เงินอยู่ในยูทูบของตุกนะยังอีกสามสิบเปอร์เซ็นมันถึงจะออกทุกคนพาทุกคนกดไลค์กดแจ้เบิ้งคลิปเบื้องยูทูบเพื่อนของตุกเด,เดอ้อเบื้องสองของตุกเดื่อส่วนนี้กะเบิง้งหน้าเบิ้งตาอืม กาวอะไรทุกคนจะกลับมาลงคลิปให้ทุกคนเบ่งเรื่อยๆนะทุกคนนาอชีวิตการเป็นยูของตุก๊กเป็นไดรแลร้วก็การไปเที่ยวการไปเที่ยวนี่อาจจะอยากหนึ่งเพราะเพราะว่ามมันค่อนข้างยากเลยทุกคนไปใส่มาใส่คนข้างงานขะอ่อฝากทุกคนติดตามติดตามนองตุก๊กไปเรื่อยๆถึงวานนงตุก๊กจะกาวซ่าก็คนอื่นไล่คือแบบกาวทำกาวทำมด กก่าวสหมดมนิดน้อยเออกก่าสั้นๆแต่ก็ยังไปอยู่เดียวุกควรยังบอกปะเพราะว่าอันนี้เป็นความฝันของนกตุกอย่างหนึ่งที่แบบว่าตุกฝันมาตั้งแต่น้อยว่านงตุกเคยนงตุกเคยเหตุคลิปอยุดแต่น้อยว่าอันนงตุกกันอยากเหตุคลิปแบบอัดวิดีโอเนี่ยแต่โดนตั้งแต่นงตุกเฮียนปฐมบุและแต่ว่าสมัยนั้นคือมันเป็นส่วงเวลาที่แบบ การพัฒนาอย่างมันมันยังหลกของเฮายัางบกวางะนะเป็นเด็กหน่อยบันโงกธรรมดาเนาะทุกคน,นได้มาเหยนอยู่เวียงจันทร์กันเลยว่าหูจักมูมูพาเฮ็ดลวกันเฮ็ดเนาะทุกคนแต่ก็เป็นเส้นทางที่น้องตุ๊กเลือกเองแน่น้องตุ๊กก็อยากไปเห็นสุดแต่ว่าสุดได้ซ้ำไดกับซ้ำนานเนาะทุกคนเนาะความสมารถเฮา <c oughs> นันแหละทุกคนไปละ ฝอยหลายละฝอยยาวหลายละทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม2สาราสมเหนือเด้อๆบ๊ายบาย